ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยบุรีรมย์สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศครับ เดี๋ยวฉันจะเดินไป หาของกินแล้วก็ไปวัดนะครับ จะไปไหว้พระนิดนึง อุ้ยนี่ไง ของกิน ไม่ต้องหาของกินแล้วเนี่ย เยอะแยะเลย ของกินอ่ะ อันนี้วัดพระพิเรนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าทางด้านหน้าไปไหว้พระนิดนึงแล้วก็ไปเดินหาของกินกัน ตอนนี้เราเดินมานิดหน่อยนะครับ จากรถไฟฟ้าก็มาถึงที่วัดพระพิเรนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีแบบว่าของกินเยอะแยะเลยข้าวขาหมู อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านในก่อน แล้วค่อยออกมากินข้าวกันนะครับ ทางขวามือ โอ้โหวันนี้แสง ไฟแบบสุดยอดมาก ตอนนี้ก็เอ่อ ไหว้พระเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากินตรงนี้เขาเป็นแบบก๊วยจั๊บเนาะอยู่ในตรอกอยู่ในซอกซอย นี่เลย ต้องไปสั่งเขากัน ได้มาแล้วนะครับทุกคน เขาก็จะให้เรามานั่งนั่งรอ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ นี่เลย ก็จะมีนี่มีหมู มีแบบว่าเส้นอะไรเงี้ยนะ ลองชิม เข้มข้นอยู่ นี่เลย อยู่ตรงวัดพิเรนนะครับ วัดพระพิเรน ตอนนี้เราก็ไหว้พระที่วัดพระพิเรนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กินก๊วยจั๊บอะไรต่างๆที่ด้านหลังวัดนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าวัดก็มีอยู่นะ เป็นอาหารแบบอาหารตามสั่งนะ มีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอะไรเงี้ย ฝั่งนั้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวมีอาหารอีสานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะมีอีกเยอะแยะเลย ข้าวแกงบ้านผู้ใหญ่ ข้าวแกงบ้านผู้ใหญ่ลีนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านนี้เพื่อที่จะไปหาแบบที่นั่ง คือเมื่อสักครู่ก็คือกินไปแล้ว แต่ว่าเราโหกินเฉพาะเนื้อ <laughs> สำหรับเส้นเราก็ไม่กินไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนไง ก็คือกินเนื้อให้หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวไปร้านถัดไปเผื่อว่ามันมีแบบร้านอะไรแล้วก็จะกินได้อีกนิดนึงนะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่ไหวแล้ว เราก็จะไปกินกาแฟ นี่ก็คือสั่งกาแฟมาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าก็กินได้อีก อ๋อวันนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวพาเดินเล่น นี่แถวแบบแถวคลองถมนะ แถวคลองถมถ้าถัดไปนี่ก็เป็นวรจักร ถนนวรจักรอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไปเดินคลองถมวันนี้ วันนี้คือมาเดินหาของกินก่อน ส่วนมากอะคลิปที่ซันทำอะซันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหรอก ส่วนมากจะไปหาของกิน พอเราจะไปหาข้าวกินอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายคลิปไปด้วย นี่เราเดินมาอีกนิดนึงนะฮะ ก็มาเจอก๊วยจั๊บนะครับ เข้มข้นเจจันเดี๋ยวไปหาโต๊ะกินนี่เขามีธรรมดา ถ้าเป็นแบบ ธรรมดาห้าสิบ นี่คือขายอาหารเจนะวันจันทร์ที่ยี่สิบถึงวันพุธที่ยี่สิบเก้าแต่ตอนนี้ก็เป็นแบบก๋วยจั๊บก่อน ไปกินก๋วยจั๊บกัน ตอนนี้มีนมนี่ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลย ก็จะมีแบบแต่ว่าเรากินไปแล้วชิ้นหนึ่ง <laughs> มันจะมีหมูกรอบนะ มีเส้นมีแบบเลือดมีอะไรกับเครื่องใน มีไข่อะไรเงี้ยนะฮะอร่อยดีมันเข้มข้นมากเลยนะร้านนี้เข้มข้นแซ่บๆอืมเรากินแบบไม่ปรุงไงอร่อยดี ตอนนี้เราก็กินเรียบร้อยนะครับ ก็กินก๊วยจั๊บที่วัดพระพิเรนแล้วก็ก๊วยจั๊บที่ด้านหน้านี่อีกนะ ร้านก๋วยจั๊บเจจันนะครับ อยู่ตรงประมาณเจริญกรุงสิบเอ็ดนะครับซันจะน่าจะไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวซันจะเดินย้อนกลับไปทางด้านนี้ เพราะว่าฝั่งด้านนี้ถ้าเราเดินย้อนกลับไปก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นคลองโอ่งอ่างนั่นเองนะฮะโอ้แถวนี้เป็นแบบความตึกเก่าๆเยอะแยะเลยทุกคน นี่แบบแผ่นเสียงเหรอ นี่ไง อ๋อ เป็น เป็น feel ร้านแผ่นเสียงเนาะเป็นแผ่นเสียงเก่าๆเต็มเลยอะแต่ว่าเป็น เป็น เป็น เป็นอันนี้แล้วอะเป็นกระดาษแล้วอะดูดิ โอ้เก่ามากนะ ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมาตรงคลองโอ่งอ่างนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีคาเฟ่หนึ่ง น่ารักน่ารักตรงนี้ โอ้ คลองโอ่งอ่าง แล้วก็ <laughs> น่าจะแค่นี้แหละทุกคน เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเห็นไหม ฝนมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปหาแบบ ซื้อกาแฟแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟเล่นๆ อยู่ตรงบริเวณคลองโอ่งอ่างแล้วทุกคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยข้างในอ่ะ ขนาดวันธรรมดานะเนี่ย นี่เห็นไหม บรรยากาศดีเนาะ โอ้อันนี้คือ MRT สามยอดนะครับ เนี่ยก็คือเราอ่ะอาจจะพามาแบบ เล็กๆน้อยๆนะทริปสั้นๆ <laughs> อาจจะไม่ได้แบบโอ้ไปกินเยอะ เพราะว่านี่คือกินเอ่อก๋วยจั๊บสองที่ก็ไม่ไหวแล้ว ขนาดกินแค่เนื้อนะ เส้นกินนิดหน่อย <laughs> นี่แหละ ด้านข้างตรงนู้นก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างยาวไปนะ เป็นของเอ่อที่ที่เป็นแบบถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนค่ำตอนกลางคืนก็สวยนะทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนี่นี่พิโคโล ก็จะเป็นแบบว่าคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า ซึ่งเขาจะอยู่ติดกับ คลองโอ่งอ่าง แล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สามยอดนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะกินอะไรดี นี่เลย คาเฟ่ สูงเลย ปิดหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับ เป็นอเมริกาโน่คั่วเข้มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นล่าง เดี๋ยวพาไปดูชั้นบน บรรยากาศเขาก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือชั้นล่างก็จะเป็นแอร์หน่อย ไปดูชั้นบนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นถัดมา อ๋อ อันนี้ชั้นสอง เขามีหลายชั้นอยู่นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ เหมือนด้านใน เห็นไหม นั่งชิลได้ ไปดูชั้นบนปะชั้นสาม อ๋อ ไม่ เขามีแค่แบบ ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ อ๋อ ชั้นสี่เขาไม่ได้ เป็นบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่พักเนี่ยฮะ เอ้ย เป็นแบบจุดนั่งเล่น แต่ว่าอันนี้จะไม่เป็นแอร์นะ นะ เราลงไปแอร์ดีกว่า ทุกคน <laughs> เพราะว่า ถ้านั่งอยู่แบบธรรมดาน่าจะไม่ไหว ชั้นสามเมื่อกี้เป็น ห้องธรรมดาชั้นสองนี่เดี๋ยวเราไปนั่งชั้นสองดีกว่า เย็นๆสบายๆ ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับ แล้วก็ลงมาจากคาเฟ่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศดูท้องฟ้า ใสมากวันนี้ท้องฟ้า ในคาเฟ่พิกโล ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะ มันก็จะแบบไปฝั่งทางของเมกาพลาซ่า ก็คือเป็นแบบ feel เดินเล่น แต่ว่าเราจะไม่ไปคลองโอ่งอ่างนะ เพราะว่า พาไปเดินเล่นบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง ทาง เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมานะครับ มาที่ MRT สามยอดประตูหนึ่งนะครับ นี่เลย บรรยากาศรถติดไฟแดง เนี่ยด้านข้างถ้าเราออกมาประตูหนึ่งก็จะมีร้านคาเฟ่อยู่นะ หนึ่งร้าน เดินไปตรงนี้ก็เป็นเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม คือถ้าเรามาเดินอ่ะออกประตูหนึ่งมันก็จะไปแบบโซนแรกที่ซันพาไปเนาะแต่ว่าถ้าใครจะไปดิโอลด์สยามไปที่อื่นๆอ่ะก็ออกประตูสามอย่างไปวัด สุทัศน์ไปเสาชิงช้าก็ออกประตูสามนะครับ โอ้โห ท้องฟ้าสดใสมาก นี่คือเป็น บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยเนี้ยจะเข้าซอยด้านหน้านี่แหละ พามาเดินเล่นใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสามยอดนะครับ เดินเล่นๆ เจริญกรุงหก เราเข้าซอยนี้แหละ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟแบบน่ารักเลยแหละ เนี่ย ร้านกาแฟเป็นแบบ feel เอ่อ ร้านหนังสือด้วย เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านหนังสือด้วย ตรงนู้นก็ ประตูตรงนู้นประตูสามนะครับ แล้วก็ถ้าเดินไปก็เป็นดิโอลด์สยามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าตรงเจริญกรุงหกนี่แหละ เพราะว่า เจริญกรุงหกตรงนี้เขาก็จะมีแบบร้านของกินแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะปิดแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ายสามแล้วไงส่วนมากที่นี่เขาก็ปิดกันประมาณแบบ บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละเขาปิดอ่ะ เนี่ยร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงผู้ใหญ่หลี มันอยู่ฝั่งด้านนู้นนะเห็นไหม ข้าวแกง นี่ โอ้โอ้โห บรรยากาศแบบ มันต้องเป็นแบบนี้นะมันถึงจะเป็นโซนอาหารอร่อยนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่เขาปิดกันหมดแล้ว เพราะว่าช่วงบ่ายๆเขาก็ปิดแล้ว บ่ายสองอะไรเงี้ย เขาเริ่มทยอยปิดกัน นี่มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ เป็นร้านกาแฟแบบ นั่งเล่นน่ารักน่ารัก ร้านข้าว นี่ถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็น อ๋อนี่ไงร้านในหุย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ของกินต่างๆถ้าเราเดินไปทางนี้จะเป็นเมกาพลาซ่านะครับอีกนิดเดียว รู้สึก ไปหาของกินทางนู้นนะ ดู ตึกรามบ้านช่องตึกแบบนี้ร้านของกินแบบโบราณโบราณก็จะมี กำลังแบบ หาอยู่นะว่า มันมี ร้านอะไรน่าสนใจ เนี่ยก็จะเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านของกินทั่วไปนะเนาะ โอ้ ร้านโบราณมาก แต่ว่าต้องมาตอนเช้ามาก่อนเที่ยงอ่ะทุกคน มาหลังเที่ยงมันเริ่ม feel ตลาดเริ่มวาย <laughs> ร้านค้าเริ่มปิด เนี่ยเดินเลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น เมกาพลาซ่าแล้วนะครับ พามาเดินเล่นนะแถวนี้ กินข้าวไปแล้วไง ก็เลยอาจจะไม่ได้กินเพิ่มละ เพราะว่าแต่มาเดินเล่น มะลิฟ้าเอ๊ะเขามีแบบ เขาจะมีอันนี้ไหมเขาจะมีแบบพวกร้านกาแฟอะไรไหม อยู่ฝั่งทางนู้นไม่มีแล้วมั้งเหมือนเราเคยเดินไปอยู่ อ๋อ China World นี่ เป็นห้างนะ ยังไง China World เขาบอกว่ามีแบบศูนย์อาหารชั้นสี่ด้วย อยู่ด้านบน ของทอด มีแบบร้านยอดผักนี่คือด้านซ้ายของเรานี่คือเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับและถ้าเดินตรงไปตรงนั้นก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างแล้วก็เป็นสำเพ็งนะสำเพ็งเดินไปทะลุเยาวราชได้นะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่มีแบบ ร้านกาแฟอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเราเดินไปทางนี้ก็ น่าจะหมดแล้วแหละ ไปสำเพ็งแล้วอันนี้เห็นไหมรถไฟฟ้าถ้าเราเดินย้อนกลับไปทางนี้ก็ไปรถไฟฟ้า MRT สามยอดประตูหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เดินมานะครับนี่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะฮะ เป็นร้านเป็นแบบว่าห้างขายของเล่น ของเล่นอัน ใหญ่มาก เป็นแบบ รถจักรยานสามารถเอาสามารถจ่ายเงินแล้วก็เอาไปปั่นได้ เดินมาทางนี้ นี่ไงเมกาพลาซ่า สะพานเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการพาเดินเล่นรอบๆใกล้ๆบริเวณเอ่อ MRT นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กอาณาจักรของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครบอกว่ามาเมกาพลาซ่าก็คือออก MRT สามยอดนะครับนี่ข้างหน้านุ่น เป็นประตูหนึ่งนะออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินตรงมาเลย ก็จะเป็น เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก แล้วก็ถ้าเดินตรงไปอีกก็จะเป็นแบบ สำเพ็งนะฮะแล้วก็ไปคลองโอ่งอ่างอะไรต่างๆ ได้แบบเยอะแยะเลยนะทุกคน นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวซันก็จะไปเดินเล่นเมกาพลาซ่าไปซื้อไปดูของเล่นก่อน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ เจอกัน